มีตำรวจไหมจ้ามีตำรวจไหมจ้าป้อมนี้ เสียวๆเด้นี่เสียวๆเด้มีปะไม่มีหรอกป้อมมืดขนาดนี้ไฟแดงทุกแยก เฮ้ยอะไรอะ650เนาะ เขียวแล้วครับเขียวแล้วครับ เขียวแล้ว จังหวะนี้ครับ X-Max กับเวฟแข่งกัน เรามาดูครับ X-Max กับเวฟนะครับผม ดูฮะว่า ใครจะแรงกว่ากัน ตอนนี้เวฟเร่งเครื่อง X-Max เร่งตาม ดูครับ X-Max จะตามเวฟทันหรือไม่ตอนนี้ครับเวฟเทโค้งครับ เวฟแม่งไม่ใส่หมวกด้วย X-Max เร่งเครื่องตามครับ X-Max ยังไม่สามารถแซงเวฟได้ครับตอนนี้ยังไม่แซงครับ ดูครับ X-Max จะแซงทางโค้งหรือเปล่า ยังไม่แซงครับยังไม่แซง เวฟก็โคตรแรงที่เวฟ100 120 122หรอเนี่ย ดูครับ X-Max จะแซงเวฟไหม ดูครับจังหวะนี้ ยังไม่มีใครแซงใครเอิร์ธเบาได้เบาเอิร์ธมึงเบาได้เบาเอิร์ธมึงก็แรงเกิน X-Max ก็ตามไม่ทัน เฮ้ย มันแรงขนาดนี้เลยนี่นะฮะ ไอ้นายมันแรงขนาดนี้เลยเนี่ย แรงโคตร X-Max ท่อเฮงสุพรรณ วัยรุ่นป้ายเหลืองอ่ะใช่ไหม นี่ฮะวัยรุ่นป้ายเหลืองตึงมาเลยทีเดียวเชียว X-Max จี้ท้ายกูด้วย จังหวะนี้ฮะเปิดไฟเลี้ยวซ้าย แต่ยังไม่เลี้ยวหรอกกูเปิดเฉยๆเลี้ยวไปเลยดีกว่า นี่เลยเลี้ยวซ้ายลงนี่เลย โอ้โห มีคันนวดยางด้วยนะ250ไอ้เหี้ยน้ำยัดแค่เปียก ให้เอาน้ำอะไรมาสาดกลางถนนครับเนี่ย จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้กระบะข้างหน้าขับชิวซะเหลือเกิน ขับชิวเกินจังหวะนี้ต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับไฟเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเราจะไปแอร์เพน ใช่ไหมใช่แหละ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เฮ้ย250นั้นไม่มีไฟเลี้ยวหรือไงวะเนี่ยมันเอาขาชี้ไปด้านซ้าย สงสัยมันไม่มีไฟเลี้ยวนะจังหวะนี้ครับคันหน้าครับเทโค้งไปแล้ว เวฟเทโค้งครับ X-Max เทโค้งตามด้วย250โอ้โหเฮียขนุนหรือดาวอังคารเนี่ยเย็นแค่ ทำไมมันขรุขระขนาดนี้ ขับชิวกันเหลือเกินโอ้โหเฮียกระบะควันดำว่ะ ควันโคตรดำเลยเย็นแค่ ทำไมกระบะต้องควันดำอะไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะหรือไง โอ้โหเสียง โอ้โหเสียงแสบดากมาก เสียงแสบดากมาก จังหวะนี้ครับเร่งเครื่องนะครับ โอ๊ก แอร์เพนตอนนี้มีอะไรป่ะ แอร์เพนตอนนี้มีอะไรป่ะ หรือตรงไป สวนสัตว์เลยป่ะ ตรงไหม เอาไงอ้าวสวัสดีครับสามเณร เดี๋ยวเราไปถึงมืดๆปุ๊บเดี๋ยวเปิดเสียงตำรวจแกล้งไอ้เอิร์ธกัน <laughs> อาการออกกันเนี่ย <laughs> การที่เรามีเสียงเนี่ยก็ จะไปเปิดมั่วไม่ได้นะครับผมโดนนะครับ เปิดไปเอาให้สว่าง เฮ้ยข้างหน้ามีสายหมอบว่ะ เฮ้ยหมอบตามไหมครับ จังหวะนี้หมอบตามครับ เอิร์ธนำเลยเอิร์ธนำเลย นำไปเลยนำไปเลย ไปดิ นำดินำดิ
เดี๋ยวพี่เตรียมตัวก่อน
อ่ะ มาส่งเคอรี่กันหรือไงเนี่ยฮะ อะไรมาส่งเคอรี่เหรอมาส่งเคอรี่เหรอ
ก็งั้นแหละ
เออ ทำไมวะใส่เสื้อแขนยาวด้วย ใส่ไหมอ่ะ อ้าวเราไม่บอกอ่ะกูมาเอาแขนสั้นมา แล้วโอ้โหแม่งแขนสั้นกันหมดเลย ยังไงครับเนี่ย หมอบว่ะหมอบว่ะ หมอบแล้วครับจังหวะนี้ มันหมอบกันแล้วครับข้างหน้าหมอบกันแล้ว หมอบกันแล้วจังหวะนี้ ไฟเบรก X-Max โคตรสว่างเลย เรามาโผล่กันที่ไหนเนี่ย โรงพยาบาลสุรนารีเหรอ อะไรรถพยาบาลเหรอ ตกใจฮะนึกว่ารถตำรวจ วิววิววิว โอ้โหโอ้โห เสียงลั่นมากนะคันนี้ไฟแสบตาซะเหลือเกิน ตอนนี้เรามาถึงถนนเส้นสวนสัตว์นะครับผม เฮ้ยจะยกล้อเนี่ยไอ้นาย เฮ้ย2505ยกเจ็ดแค่ ไปแล้วครับ เร่งเครื่องครับตอนนี้ R15 หมอบไปแล้ว หมอบไปแล้วครับหมอบไปแล้ว ไปทางไหนวะ เฮ้ยตำรวจปะวะอะไรแวบๆอ่ะ ตำรวจปะน่ะ ไปทางไหนอ่ะตรงหรือเลี้ยว ฮะ ตรงไปเหรอ อันนี้เขาเรียกอะไรแยกโชคชัยเหรอ ใช่นะครับ โอ้โห เฮ้ยยกล้อ เฮ้ยยกล้อสุดยอด สุดยอดไอ้นาย ไอ้นายสุดยอด โอเคเดี๋ยวเราขี่รถกลับบ้านกันดีกว่า เหมือนฝนจะตกแล้วตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับผม แล้วมันเข็นกันทำไมล่ะน่ะ เข็นทำไมวะ อะไรวะโอ้โหฟ้า เหมือนฝนจะตกแล้วรีบไปดีกว่า กลิ่นไส้กรอกหอมเหลือเกิน ไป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  มาแล้วครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ครับโค้งซ้ายครับ หมอบว่ะ ไปเลย ไปเลยไอ้นายไปเลย หมอบไป ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ Cbr250 โคตรแรง250โคตรแรง เรียบร้อยครับปิดไฟแดงอีกหนึ่งรอบ เอาล่องนี้เลยเหรอ เอาล่องนี้เลยเหรอ โอ้แซงไปแล้ว แซงไปแล้ว250จังหวะนี้ไฟเขียวครับ น้องเอิร์ธหายไปไหนวะ น้องเอิร์ธหายไปไหนหนึ่งคัน โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ใต้คลิปด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ